แตะเรื่อยๆฮะ อืมให้มันแบบให้มันทำความสะอาดหน้า มันดึงทั้งคันนะมัน
ใช่ดูทั้งคันเลย
มันมันจะไม่ เหมือนเดิมแล้วของเดิมมันจะทิ่มทิ่มทิ่มแล้วไม่อยู่ แน่นเลยวันนี้ รถแน่นเลยสวัสดีครับเสี่ยตีสวัสดีครับเสี่ยหนู
เบรก
ฮะ
เบรกเบรกเบรกดีมากเลย
ใช้ได้นะ
ใช่ครับ
เอออันนี้มันยังไม่ได้เข้าหน้ากันเท่าไหร่ ถ้าถ้ามันได้เข้าหน้ากันสักทีนะจะดีมากเลย ขอบคุณมากครับเสี่ยตี มาลองมาลองหาเวลาว่างหน่อย แล้วจะรู้ แล้วจะรู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น จี้ตลอด <laughs> ปกติจี้อย่างนี้ไหม
ไม่ครับผม
ไม่ไม่ค่อยจี้นะ
ไม่ค่อยจี้ครับ
ไม่กล้า <laughs> ปกติจี้มากไม่ได้ สวัสดีครับเสี่ยณรงค์เสี่ยธเนศ สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อย เดี๋ยวเราเข้า ช้าหน่อยฮะแล้วเข้าซ้าย
เข้าซ้ายใช่ไหมครับ
อ่าเลาะเลนซ้ายไว้ ช้าหน่อยก็ได้ฮะแล้วจอดเลยก็ได้ให้เขาเขาแซงไปก่อน ให้เขาแซงไปเราจะได้ลอง
ครับ
เอ บี เอส
ไอ พี เอส ครับผม
เออ
ไอ พี เอส ไอ พี เอส
อ่าเราจะลอง เอ บี เอส อ่าเขาแซงแล้วเราก็แทกเบรกเลยฮะตุ้มลงไปเลย ตุ้มเออเอาเร็วหน่อยโอเคเนี่ยฮะตรงซ้ายๆอ่ะ เบรกเลยให้หยุดเลย เดี๋ยวโดนยูเทิร์นนะเดี๋ยวเรายูเทิร์น
อายุไทยเนี่ยมาแล้ว
เออ เป็นไงครับ
โอเคครับผม
มัน
มันนะครับมัน
control ได้นะ
ครับผม
เอ่อ ข้างหลังมันมี เอ บี เอส ด้วยเมื่อกี้เนี่ยรู้สึกใช่ไหม
ครับผมรู้สึกครับผม
ตอนเมื่อก่อนนี้มันจะเหมือนไม่มี
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ
เออเพราะข้างหลังมันมันไม่มีแรงทำ
ครับ ลองไปแรงๆเดี๋ยวลองเบ่งลอง
อ่าเดี๋ยวลองใหม่อีกรอบหนึ่ง
ครับ
อันนี้รู้แล้วว่า เอ บี เอส มันเป็นยังไง
โอเคครับผม
เมื่อก่อนนี้ไม่รู้มอเตอร์ไซค์
ครับ
มอเตอร์ไซค์ไม่ใช่สะพานลอย <laughs> อย่าข้าม เนี่ยสายๆเนี่ยฮะอืม เบรกเลยกระแทกเลยตุ้ม เนี่ยเลยฮะ นะ
โอ้ครับมา
ใช้ได้ไหม
ใช้ได้เลยครับผม
คุ้มนะ อ่า
เดี๋ยว
แจ๋ว
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับผม
<laughs> พูดได้พูดได้คำหนึ่งแจ๋ว <laughs> ชักสนุกแล้วใช่ไหม
ใช่หรอ
อืม อ่ะ
อืม
มันมันเริ่มสมบูรณ์แล้วเดิมทีมันไม่สมบูรณ์
ครับผม
อ่า
โอ้โหนะ
ฮะ
อยู่แล้วนะ
อยู่ครับ
เออซ้ายก็อยู่เหมือนกันนะ
<laughs> ครับ อยู่บนทรายก็อยู่สวัสดีครับเสี่ยณรงค์ยศ
โอ้อยู่ครับ
ก็ มันของเดิมมันมันมีแต่ข้างหน้าข้างหลังมันไม่มีเบรก
ใช่ครับผม
มันเลย เอ บี เอส เลยอ่านอ่านไม่เจอ
ครับ
วันนี้ออกสายฮะเย็น นะนิ่งเลย
อืม อืม
เป็นไงครับ
สุดยอดครับผมครับ
สุดยอดนะ
ครับผม
ที่บ้านใช้รถอะไรบ้างครับเนี่ย
ใช้รถโตโยต้าทั้งหมดสี่คันแล้วก็ รถฮอนด้าด้วยครับผม
อ่าอ่า
แล้วก็พราโดอีกคันหนึ่งครับผม
อ่าอันนี้เบรกสู้พาโดได้ยัง
โอ้โหสุดยอดครับผม
<laughs> พาโดเอามาเปลี่ยนผ้าเบรกได้
ครับผมได้
เออให้ผมดูแลได้นะพาโดอะไรผมมี
ได้ ครับผมใช่ไหม
<laughs> มี
โอเคครับป๋า
อืม อะไรผมมีพาโดมาให้ผมดูแลหลายคนแล้วอืม
ได้ครับผม
พาโดต้องเล่นชุดใหญ่ๆอย่างนั้นน่ะ
ใช่ครับผมแล้วก็เก่าใช่ไหม
<laughs> รถมันหนัก
ใช่ครับผม
หนักมาก รถมันหนักตั้งสองตันกว่าเกือบสามตัน
ครับ
เอ่อส่วน Fortuner มันเกือบสามสองตัน จริงๆมันก็ถึงสองตันนะเพราะว่า ตันแปดห้าสิบมันไม่มีน้ำมันไม่มีคนขับไม่มีอะไรเลย
ทำแปดกว่า
อืม อ่าลองขาลงนะฮะเดี๋ยวส่งขึ้นไปเลยฮะ
โอเค
เบรกขาลง เบรกครับ
โอ้โหครับผม
ฮะ
ยอดครับผม โอ้โห
<laughs> พูดได้คำเดียวเลย
ยอดครับผม
ไม่เสียดายตังค์เนาะ
ไม่เสียดายตังค์ครับผมคุ้มครับผม
คุ้มนะครับผม
ครับ
มี <coughs> คันอื่นเอามาให้ผมดูแลก็ได้นะ
ครับได้ครับ
จะเปลี่ยนผ้าเบรกจะอะไรอย่างเงี้ยได้หมด มีผมมีผ้าเบรกผมมี ผ้าเบรกหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมมี ครับ ถ้าถ้านี่ถ้าเพื่อนเขาดูอยู่นี่จะบอกเพื่อนให้ให้มาดูให้มาให้มาทำไหมเนี่ย
ก็อยากให้เปลี่ยนผ้าเบรก ราคาก็ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าปลอดภัยกับชีวิต
อืมอืม ครับ
ก็ก็คุ้มครับผมมาเปลี่ยนดีกว่าครับผมจะคุ้มครับ
คุ้มนะอืมอืม ครับ ครับ ขอบพระคุณมากครับที่วางใจ
ได้ครับผม
อย่าลืมนะฮะสองหมื่นกิโลหรือหนึ่งปี เอาไหมผมเช็คครั้งหนึ่งไม่มีค่าแรง
ได้ครับ
ฟรีตลอด ฟรีตลอดจนกว่าจะเบื่อกัน
ได้
<laughs> ครับ ขอบพระคุณมากครับครับครับ
ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่รับชม ขอบพระคุณครับ เอาไว้ชมกันใหม่รอบหน้า รอบนี้ ไว้คราวนี้ก่อน ขอบพระคุณครับ ยังไงก็มาลองขับนะฮะ มีรถให้ลองขับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับเสี่ยกบ เอ่อ ชุดนี้กี่บาท ชุดนี้ก็ชุดหลังพราโดก็ผ้านิกเตอร์โปก็สามหมื่น
ครับ
อืม ถ้าข้างหน้าก็ของ New Fortuner ผ้านิกเตอร์โปก็ สองหมื่นห้าร้อย ถ้าผ้าแท้โตโยต้าก็หมื่นเก้าพันห้า ครับ ยังไงแวะมาลองขับดูฮะ มีรถให้ลองขับ ตัดสินใจที่หลังลองขับก่อน ขอบพระคุณทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่รับชม ขอบพระคุณที่แชร์ ขอบขอบพระคุณที่ไลค์ ขอบพระคุณครับ